สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องพระธรรมไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพระสงฆ์กันต่อค่ะ พระสงฆ์มีความหมายว่าอย่างไร พระสงฆ์คือเหล่าบรรดาสาวก ผู้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำคำสั่งสอนนั้นมาปฏิบัติตาม ต่อมาพระสงฆ์จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือสาวกสงฆ์หมู่พระอริยบุคคล เป็นผู้ที่ประเสริฐสามารถดับกิเลสได้ ส่วนต่อไปภิกษุสงฆ์ หมู่ภิกษุหรือสมมุติสงฆ์ เป็นผู้ที่เข้ามาบวชเป็นภิกษุ แต่ยังเป็นปุถุชนที่มีกิเลส เช่นสามัญชนทั่วไป แต่ปฏิบัติเพื่อความสะอาดสงบของจิตใจนั่นเองค่ะ ทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนคะนักเรียน ตรงที่สาวกสงฆ์เป็นผู้ที่ดับกิเลสแล้วเป็นผู้ที่ประเสริฐ ส่วนภิกษุสงฆ์คือผู้ที่เข้ามาบวชเป็นภิกษุนั่นเอง ต่อมาเรามาดูหน้าที่ของพระสงฆ์ หนึ่ง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สอง สั่งสอนในรูปแบบต่างๆ เช่นการเทศนา สาม การเป็นผู้นำในด้านการปฏิบัติธรรม ต่อมาเรามาดูการบูชาพระสงฆ์ การบูชาพระสงฆ์นั้นจะบูชาด้วยอะไรคะนักเรียนในรูปดอกไม้ เวลาเราทำบุญตักบาตร นักเรียนจะเห็นว่าเราจะถวายอดอกไม้ด้วยกับเงินปัจจัยหรือข้าวกับข้าวที่เราทำนำไปตักบาตรเนาะ ดอกไม้ที่มีสีสวยมีกลิ่นหอมสดชื่น อันนี้เป็นการบูชาพระสงฆ์ ต่อมาเรามาดูความสำคัญของพระสงฆ์กันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติโดยชอบตามพระธรรมวินัย ก็คืออยู่ในกฎระเบียบของพระธรรมวินัย สอง เป็นตัวอย่างที่ดีทางธรรม นำให้บุคคลทั่วไปประพฤติดีงาม สาม รู้พระธรรมแล้วนำมาสอนให้บุคคลทั่วไปรู้ตาม และประพฤติตาม นอกจากที่จะรู้พระธรรมแล้วข้อนี้ ยังต้องนำเอาหลักธรรมมาปฏิบัติและมาสอนให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วยนะคะ ข้อสี่ เป็นผู้สืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนา ก็คือเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เรามาดูกันว่าใครเป็นพระสงฆ์องค์แรก และวันที่มีพระสงฆ์องค์แรกตรงกับวันสำคัญอะไร
อาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ในสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการดังนี้ หนึ่ง เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี สอง เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงได้พระสาวกองค์แรกคือ ท่านโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาม เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ ภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ได้ทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบท ยกขึ้นเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา สี่ เป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครบเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ ก็ครบถ้วนบริบูรณ์ คือมิใช่เพียงแค่ตรัสรู้ธรรมเพียงพระองค์เดียว อย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า ความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชานั้น เริ่มต้นจาก ในครั้งพุทธกาล หลังจากพระศาสดา ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก แล้วทรงเสวยวิมุตติสุข คือความสุขจากการหลุดพ้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ หลังจากนั้น ทรงพระปริวิตกว่า ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี้ ลึกซึ้งมาก หมู่สัตว์ที่ยังมีกิเลสหนา ยากที่จะรู้เห็นตามได้ ท้าวสหัมบดีพรหม ทรงทราบความปริวิตกของพระองค์ จึงมาทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ ทรงแสดงธรรม เพราะสัตว์ที่มีธุลีในจักษุน้อยยังมีอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยพระมหากรุณาในหมู่สัตว์ ผู้ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพสาม จึงทรงตรวจดูหมู่สัตว์ ด้วยพุทธจักษุ ทรงเห็นหมู่สัตว์ที่มีกิเลสน้อยก็มี มีกิเลสมากก็มี มีอินทรีย์แก่กล้าก็มี มีอินทรีย์อ่อนก็มี ที่สอนง่ายก็มี สอนยากก็มี เหมือนดอกบัวที่เกิด และเจริญเติบโตในน้ำ บางพวกก็อยู่ในน้ำลึก บางพวกก็อยู่เสมอน้ำ บางพวกก็พ้นจากน้ำแล้ว คือบางจำพวกยังไม่พร้อมที่จะบาน บางจำพวกก็พร้อมที่จะบาน เช่นเดียวกันกับหมู่สัตว์ ที่พอสอนได้ก็มีอยู่ จึงทรงรับอาราธนาของสหัมบดีพรหม พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสหัมบดีพรหมกลับไปสู่พรหมโลกแล้ว ก็ทรงดำริว่า เราจะแสดงธรรมแก่ใครก่อน ใครจะพึงรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้เร็ว ทรงดำริต่อว่า อาลารดาบส และอุทกดาบส เป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม มีกิเลสเบาบางมานาน หากได้ฟังธรรม ก็จะพึงรู้ทั่วถึงธรรมได้เร็ว เราควรแสดงธรรมแก่ท่านทั้งสองก่อน เทวดาตนหนึ่ง ทราบพระดำริของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงอันตรธานจากวิมาน มากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดาบสทั้งสองนั้น ได้สิ้นชีวิตแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูก็ทรงทราบว่า ดาบสทั้งสองนั้นสิ้นชีพแล้ว จึงทรงดำริว่า พระดาบสทั้งสอง เป็นผู้ประสบความเสื่อมอย่างใหญ่แล้ว เพราะถ้าเขาได้ฟังธรรม ก็จะพึงรู้ได้ตลอดทั้งหมดโดยฉับพลัน ครั้นแล้ว จึงทรงดำริถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ผู้มีอุปการะแก่พระองค์มาก ได้ตามมาอุปถาก เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนตรัสรู้ จึงเสด็จไปโปรดณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล จึงได้นัดหมายกันและกันว่า ท่านทั้งหลาย พระสมณะโคดมนี้น่ะเป็นผู้มักมาก คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก กำลังเสด็จมา พวกเราน่ะ ไม่พึงอภิวาท ไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ ไม่พึงรับบาตรจีวรของพระองค์ เพียงแต่วางอาสนะไว้ก็พอ ถ้าพระองค์ปรารถนาก็จะประทับนั่ง ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าไปถึง ด้วยพุทธานุภาพ จึงทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์นั้น ไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตน ต่างลุกขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้า รูปหนึ่งรับบาตรจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้า รูปหนึ่งปูอาสนะ รูปหนึ่ง จัดหาน้ำล้างพระบาท รูปหนึ่ง วางตั่งรองพระบาท รูปหนึ่ง นำกระเบื้องเช็ดพระบาทเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งบนอาสนะ ที่ปัญจวัคคีย์จัดถวาย แล้วทรงล้างพระบาท หลังจากดูแลต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พวกปัญจวัคคีย์ ได้เรียกพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยระบุพระนาม และใช้คำว่า อาวุโส เมื่อพระปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสห้ามพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ อย่าเรียกตถาคต โดยระบุชื่อ และอย่าใช้คำว่าอาวุโส ดูก่อนท่านทั้งหลาย ตถาคต เป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบแล้ว พวกท่าน จงเงี่ยโสสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกท่าน ปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้า ก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสอย่างนี้แล้ว เหล่าปัญจวัคคีย์ ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อาวุโสโคดม ที่ผ่านมาน่ะ ท่านได้บำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างยิ่งยวด แต่ก็ยังไม่อาจบรรลุธรรมอันประเสริฐ ก็บัดนี้น่ะ ท่านเป็นผู้มักมาก คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ไฉนจักบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เล่า เมื่อพวกปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคต ไม่ใช่เป็นคนมักมาก ไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ดูก่อนท่านทั้งหลาย ตถาคต เป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกท่าน จงเงี่ยโสสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกท่านปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้า ก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเช่นนี้ถึงสามครั้ง แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ถ้อยคำเช่นนี้ เราไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน เราเพิ่งพูดในบัดนี้เท่านั้น พวกปัญจวัคคีย์ เมื่อได้ฟังถ้อยคำยืนยันอย่างหนักแน่น จึงยินยอมเชื่อฟัง และตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ ตรัสถึงข้อปฏิบัติสองอย่าง ที่บรรพชิตไม่พึงปฏิบัติ ได้แก่ หนึ่ง การประกอบตน ให้พัวพันด้วยกามสุข ในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สอง การทรมานตนเองให้ลำบาก สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และทรงยกย่องทางสายกลาง คือข้อปฏิบัติที่ตถาคต ได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด และ อริยสัจสี่ จบพระธรรมเทศนา ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ด้วยเหตุนี้เอง พระรัตนตรัย จึงได้บังเกิดขึ้นครบถ้วนเป็นครั้งแรก เมื่อพระพุทธองค์ ทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว บรรดาเทวดาทั่วทุกชั้นฟ้า ก็บรรลือเสียง ตั้งแต่ภูมิเทวา ไปจนถึงชั้นพรหมโลก ต่างชื่นชมอนุโมทนา ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ ได้ไหวสะเทือนสถาน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ ก็สว่างรุ่งเรืองไปทั่ว เพราะอานุภาพของเหล่าเทวดา เมื่อเราได้ทราบประวัติความเป็นมา ของวันอาสาฬหบูชาแล้ว พวกเราชาวพุทธทุกคน จึงควรทำจิตให้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย และตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในโดยเร็ว
จากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนก็จะทราบว่า พระภิกษุสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ และยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกด้วย คือวันอะไรคะ วันอาสาฬหบูชา หรือเรียกอีกอย่างว่าวันพระสงฆ์ ต่อไปจะเป็นใบงาน ที่มิสจะมอบหมายให้นักเรียนทำ นี้จะเป็นใบงานเรื่องการเคารพบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์นั่นเอง มิสจะถามว่าพระสงฆ์คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และประเภทของพระสงฆ์ สองประเภทที่เรียนไปให้นักเรียนตอบมา สำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ